โป่งมานะครับ
โอ้ไม่ใช่น้อยอะท่าน
<laughs> ก็ดูครับเหลือ 7-8 เที่ยวไหวไหมครับต้องขอบคุณจริงๆสำหรับพี่น้องประชาชน ที่เป็นกำลังใจในการชมเรือนะครับขอบคุณมากๆเลยในหัวใจ ของคณะกรรมการการจัดงานนะครับยังอยู่กันเพียบเลย กรรมการดูด้วยนะครับวันนี้มืดแล้วไหวไหมเติมพรุ่งนี้เช้าไหวไหมอะไรประมาณนั้น โอ้โหสกู๊ปข่าวนี่สวยมากครับเนี่ยผมนึกว่าเรือนะครับเนี่ย
มากอมาเริ่มเลยครับ ผมนึกว่ามีแต่บ้านผม ที่นี่ก็มี
ประมาณ9เที่ยวมั้งนี่นับนี่
บ้านผมไม่มียาเขียวอย่างเงี้ย
แล้วจากกรรมการนะครับไหวไม่ไหวเอาเลยครับ
สารวัตร
จ๋า
เขียวอย่างนี้บ้านผมไม่มีนะ
ไหนตัวไหน
มีแต่ซุง ออกมาแล้วจ้า
เที่ยวไหนเอ่ยอ่ะ77
โหได้ออกไปแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับเพราะมีสัญญาณยังไม่ถึงแต่รู้ว่ามีร่องน้ำแดงกับร่องน้ำน้ำเงินครับร่องน้ำแดงฝั่งกันนี้ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งกันนู้นดูไปนะครับดูไปนะครับว่าใครเป็นใครไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าแล้วร่องน้ำแดงใส่เสื้อสีแดงเปิดไปพายเต็มที่เปิดไปพายเต็มที่ลากขึ้นมาร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินก็อัดเต็มที่มาดูแล้วลักษณะเรือดูลักษณะเรือดูลักษณะเรือไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นใครเพราะตอนนี้อากาศมันเริ่มสลัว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 ไม่เห็นหน้าครับเห็นแต่ใบพายเห็นแต่ใบพายต่างอัดกันมาต่างอัดกันมาไม่แน่ครับต่างคนต่างเปิดหันดูแล้วร่องน้ำน้ำเงินได้เปรียบอยู่ร่องน้ำน้ำเงินได้เปรียบอยู่จ้า
ครับผม เที่ยว เอา ร่องน้ำแดงธิดาตะเคียนทองร่องน้ำน้ำเงินศรีธนญชัยจ้าพี่น้องเอ้ยอัดเข้ามาแล้วศรีธนญชัยร่องน้ำน้ำเงินอัดมาเต็มที่อัดมาเต็มที่ธิดาตะเคียนทองธิดาตะเคียนทองตั้งหัวเรือหัวหลักหัวลำได้แล้วอัดบี้จี้เข้ามาอัดบี้จี้เข้ามาธิดาตะเคียนทองธิดาตะเคียนทองอัดบี้จี้เข้ามาศรีธนญชัยจะหนีศรีธนญชัยจะหนีหนีออกนี่ออกหนีออกออกธิดาตะเคียนทองธิดาตะเคียนทองร่องน้ำแดงบี้จี้เข้ามาแล้
ว่าแล้วดูที่ว่าศรีธนญชัยจอมหลอกล่อจอมหลอกล่อดูที่ว่าเที่ยวนี้หนีแบบสบายสบายดูที่ว่าจะสบายจริงหรือไม่ในเมื่อธิดาตะเคียนทองธิดาตะเคียนทองเริ่มตะกุยตะกายเริ่มตะกุยตะกายไล่ตามตะคุบอยู่ไล่ตามตะคุบอยู่ตัวแต่ว่าศรีธนญชัยศรีธนญชัยล็อกน้ำตะเบินฝั่งกระโดดเปิดในพายพายหนีพายหนีอย่างเดียวพายหนีอย่างเดียวเพราะว่ากลัวเพราะว่ากลัวเพราะว่ากลัวธิดาตะเคียนทองจะกอดคอได้ธิดาตะเคียนทองจะกอดคอได้และแล้วศรีธนญชัยกระโดดพรวด
ว เข้า
เส้นชัย
ไทย
รอผลการตัดสินครับ
ประกาศ ผลการแข่งขันเรือยาวเที่ยวที่ 77 ประเภท เรือท้องถิ่นขนาด 36 ฝีพาย ระหว่าง เรือธิดาตะเคียนทองจากบ้านยางน้ำใสในร่องน้ำแดง กับเรือศรีธนญชัยจากชุมชนบ้านหนองบัวเหนือในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือศรีธนญชัยในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
Ladies and gentlemen, the